สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สอง นะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มอีกแล้วนะครับ วันนี้ อี พี ที่สองนะครับ อ่าวันนี้ครูจะมานำเสนอเรื่องของสมองนะครับ สมองดูหน้าตาลักษณะนะครับ นี่คือสมองของเรานะครับ ที่อยู่ด้านในกะโหลกศีรษะนะครับ ในภาษาอังกฤษนี่อ่านว่า brain นี่ครับ อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ครูภาษาอังกฤษนะครับ อ่า ต่อมานะครับ สมองนะครับ สมองเนี่ยเป็นอวัยวะนะครับ ภายในที่มีลักษณะเป็นก้อนนะครับ ผิวของเนื้อสมองนะครับ จะเป็นลูกคลื่นหรือรอยหยักนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อสมองนะครับ อ่า เห็นไหม เห็นไหมนะครับ สมองของเรา อ่ะ สมองนะครับ อย่างที่ครูเคยพูดไว้อย่างต้นคลิปนะครับ ว่าสมองบรรจุอยู่ภายในกะโหลกศีรษะของเรานะครับ อยู่ข้างในนี้เองนะครับ อ่า สมองนะครับ มีทุกคนนะครับ ไม่มีนะครับ ใครจะไม่มีสมองไม่มีนะครับ อ่า ต่อมา สมองนะครับ มันทำหน้าที่อะไร มันทำหน้าที่นะครับ ควบคุมการทำงานร่างกายนะครับ เช่น ควบคุมการเคลื่อนไหว และมีหน้าที่ในการรับรู้ความรู้สึกอารมณ์นะครับ ความจำ ความคิด และการเรียนรู้นะครับ เราจะทำอะไรเนี่ย สมองเราจะเป็นคนสั่งการนะครับ มันจะสั่งการออกจากสมองนะครับ อย่างที่ครูพูดอยู่นี่ก็คือสมองครูมันสั่งการครูมาอยู่นะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเป็นจุดควบคุมเส้นประสาทของเราทั้งหมดนะครับ อ่า ต่อมานะครับ การดูแลรักษานะครับ สมองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลรักษาเลยนะครับ เราก็จะคิดช้านะครับ จำได้ไม่เยอะนะครับ อ่า คิดอะไรไม่เร็วนะครับ อย่างเช่นการกินอาหารเช้านะครับ ทุกเช้านะครับ เราต้องกินอาหารเช้านะครับ อาหารเช้านะครับ จะเป็นมื้อสำคัญสำหรับสมองของเรานะครับ จะทำให้เราเนี่ยมี พลังงานในการที่จะทำให้สมองเราเนี่ยช่วยคิดและพูดเดินนะครับ ที่สั่งการร่างกายของเราให้ทำนู่นทำนี่ได้นะครับ เป็น เป็นสิ่งสำคัญนะ มื้อเช้านะครับ อ่าต่อไปนะครับนี่อาหารเช้านะครับที่ เป็นอาหารสมองนะครับมีอะไรบ้างนะครับน้ำ น้ำเต้าหู้นะครับอ่าใครตื่นเช้ามากินน้ำเต้าหู้นะครับจะมีผลดีต่อสมองเรานะครับไข่ต้มนะครับ โจ๊กโจ๊กนี่ก็มีประโยชน์ต่อสมองนะครับอ่าประมาณนี้ ข้าวธรรมดาได้ไหมก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นตื่นเช้ามาเราก็ต้องกินนะครับให้มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับส่งผลดีต่อสมองเรา นะ อ่าต่อมาออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกาย ก็ส่งผลทั้งร่างกายของเราอยู่แล้วออกกำลังกายนะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับทำให้สมองนะครับของเราปลอดโปร่งสูดออกซิเจนเข้าไป ออกกำลังกายนะครับ ทำให้ร่างกายเรา สดชื่นนะครับ อ่า ต่อไปนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อ่าอันนี้ก็สำคัญนะครับ สมมติว่านักเรียนนอนดึกอ่านักเรียนนอนโอ้ตีหนึ่งตีสองนะครับตื่นเช้ามาสมมตินักเรียนนอนพักผ่อนไม่เพียงพอตื่นเช้ามานักเรียนจะเบลอนะครับอย่างเช่นครูเนี่ยนะครับ โอ้โหนอนดึกนะครับอย่าเรียกว่านอนดึกนอนเช้าเลยดีกว่าเนอะ นะครับตื่นเช้ามาอาจจะเบลอนะครับแล้วก็ทำให้งัวเงียนะครับสมองคิดอะไรไม่ค่อย ไม่ค่อยทันนะครับคิดช้านะครับถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้ร่างกายเราเนี่ยโทรมอีกต่างหากนะครับขอบตาก็จะดำนะครับ อ่ะ ประมาณนั้น ต่อมามีอะไรอีกดื่มน้ำสะอาดนะครับอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วนะครับ คนเราเนี่ยครับ วันหนึ่งเนี่ยต้องดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยเนี่ยวันละ หกถึงแปด แก้วนะครับน้ำเปล่านะ น้ำสะอาดนะครับ ไม่ใช่ไปกินแต่น้ำหวานนะครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ เดี๋ยวทำให้เราอ้วนอีกนะครับ เออกินน้ำเปล่าทำให้เราร่างกายเราเนี่ยร่างกายเราต้องการน้ำเปล่านะครับอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วเลยนะครับ เอามา การดูแลสมองนะครับการดูแลอันนี้คือการดูแลรักษาสมองของเรานะครับ ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุ อย่างเช่น หัวเรานะครับ อย่าให้มันกระทบกระเทือนบ่อยนะ สมมตินักเรียนล้ม หัวฟาดพื้นหัวแตก สมองเรานี่ก็ได้รับการกระทบกระเทือนนะครับมันจะเป็นอันตรายต่อสมองของเราเป็นอย่างมากนะครับอย่างเช่นไม่ใช่ว่านักเรียนเอาเอาเล่นเล่นโขกหัวกันเอาหัวไปโขกกันอย่างเงี้ย มันก็อันตรายนักเรียนจะทำให้สมองเราเนี่ย อาจจะเสื่อมได้นะครับเคยดูหนังไหมเวลา พระเอกโดนรถชนหัวกระแทกตื่นตื่นมาโหความจำ ความจำเสื่อมจำไม่ได้โอ้นะ มันก็เป็นได้นะครับอย่าง เรื่องจริงก็มี คนแก่เป็นอัลไซเมอร์เห็นไหมเขาจำอะไรไม่ได้ทางกลับบ้านก็จำไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาได้รับ อันตรายสมองกับสมองมานะครับอ่า อ่ะ เรื่องสมองจบแล้วนะครับสำหรับชั้นป สอง ไม่มีอะไรมากมายนะครับ การดูแลรักษาอย่างที่ครูพูดไปเลย ใครไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จบไปก่อน อี พี สอง นะครับ แล้วมาดูติดตาม อี พี ต่อไปว่าครูจะมีอะไรมาให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย